ไอ้พวกนั้นนอนตายหมดแล้ว เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงเข้าไปปลุกมัน
ไอ้กาย
ว่าไง
มึงจำเรื่องที่เราคุยกันครั้งที่แล้วได้ปะ ที่ กูบอกว่า กูไม่แน่ใจว่า กูชอบพี่พายุไหมอะ กูก็ไม่รู้อะ ว่ากูชอบพี่เขาไหม กูรู้แค่ว่า กูไม่อยากยอมแพ้
นี่เอเลน มึงรู้อะไรปะ ทุกครั้งนะที่กูบอกว่ามึงน่ารำคาญเนี่ย แต่กูไม่เคยรำคาญมึงเลยเว้ย เพราะว่ามึงอะ เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วกูชอบเพื่อนกูที่เป็นแบบนั้น
กูอยากพิสูจน์ให้เขาเห็น
งั้นมึงรออะไรวะ
นั่นดิ คนอย่างกู พูดแล้วต้องทำเลย ถ้ากูมัวแต่นั่งอยู่แบบเนี้ย พี่พายุก็ไม่มีวันเห็น
เออใช่
กูจะพิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ ว่ากูก็ทำได้
มันต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เลนเพื่อนกู
ขอบคุณนะเว้ย
ไร จิ๊บจิ๊บ เลี้ยงไอติมกูก็พอ